เฮ้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel PJ Note ครับผม ก็วันนี้กลับมาพบกันในเกม SnowRunner นะครับ <laughs> วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจ เหมือนจะเป็นภารกิจส่ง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 อะไรปะเนี่ย <laughs> มันจะให้เอาเทรนเนอร์ครับไปส่งที่ฟาร์มครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันด้วยกันไปโหลดเทรนเนอร์ก่อน อ่า โอ้ยลืมปลดล็อก อืมนั่งนั่งแม่งเต็มรถเลย เออ วันนี้เราอยู่กับรถ Fleet Star นะครับ เอฟ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ นะครับ ตัวนี้เหมือนจะเป็น เออไม่มีขับเสียครับ เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ แล้วก็จะมี diff lock ให้ใช้ครับ แต่น่าจะอยู่ diff lock เหมือนต้อง เออ โอเค เหมือนต้องอยู่ในเกียร์ low ครับ เออ น่าจะ ไปได้ทุกที่ อันดับแรกเดี๋ยวเราไปโหลดเทรลเลอร์ก่อน เทรลเลอร์ให้โหลด ตรง สัญลักษณ์รูปแว่นตานั่นนะ แว่นขยายสิ อ่ะโอเค บรรยากาศเช้าๆครับ ไม่รู้ผลอะไรเนี่ย แรงงานต่างด้าวหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเคครับ ไปฟาร์ม ใส่กัน โอ้โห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 โยกเต็มที่เลย จากนั้นเราก็ไปฟาร์ม ขอดูแผนที่เส้นทางทางไปก่อน อ่า ภารกิจนี้ Farming Tool ครับ เดเวอร์ไปฟาร์ม โอ้ ใกล้ๆ เดี๋ยวเราวิ่งออกซ้ายไป ไปทำ วิ่งออกซ้ายมานี่ครับ ตามนี้ นี่ นี่ เรามาโหลดที่นี่นะครับ เออ ภารกิจสั้นๆ สำหรับ รอบนี้ อื้อหือ ตู้ มันพ่วงเลย ยาวไป ยาวไป ไทยพวกนี้เหมือนเหมือนพวกรถรถพ่วงเมืองไทย แต่ด้านหน้านี่ไม่ใช่ปกติรถพ่วงจะไม่นิยม ปล่อยโล่งอย่างนี้ โอ้เบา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  เดี๋ยวนะ โอเคนึกว่าแต่ไปผิด เหมือนเราปักหมุดลงข้างป่าไป อืม สั้นๆไป อันนี้แรง ได้ใจ เสียงเบรกไหม ส่งไปยังฟาร์ม ขวาครับตีขวาครับ เดี๋ยวนะ Deliver to the farm ให้เรามาส่งนี่แค่เหรอ โอเค <laughs> โอ้ เมื่อกี้งงเลยจะไปโหลดของ <laughs> เสร็จสิ้นกันไปครับสำหรับภารกิจแรก ก็เดี๋ยวเราไปต่อด้วยภารกิจที่สองครับ เดี๋ยวไปหาภารกิจในแผนที่ทำดีกว่า มาตรงนี้ครับ The place beyond of the Splex เลย <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเราลองไปรับ quest ตรงนี้ดู ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาให้ทำอะไรเราขอไปดูก่อน ข้างหน้าทางซ้ายก็มีภารกิจเหมือนกันนะครับ เป็นเหมือน เอ่อ เป็นภารกิจเวลาครับ น่าจะต้องทำเวลา แต่เดี๋ยวขอไปทำภารกิจตรงนู้นก่อน โอ้โห จมโคลนซะบอกกู ต้องใช้วินดึง อย่าไปครับ ไปรับภารกิจก่อน ชอบชอบชอบคันนี้มาก แรงได้ใจ โอ้เดี๋ยววิ่งแบบอัด อัด อัดลาดเลย <laughs> อุ้ย สอยสอยเสา ทางขวามันจะมีรถ เทรลเลอร์น้ำมันแฝงอยู่ ภารกิจ ย้อน เปิดแผนที่ดูก่อน ทำอะไรวะ เอ่อ why don't take a look I destroy everything โอ้โอ้โอ้เหมือนเหมือนมันให้เราไปสำรวจนะ เดี๋ยวคันนี้เราจอดไว้นี่ก่อนดีกว่า เราต้องไปใช้สเกล โอเคครับเหมือนภารกิจมันให้ใช้สเกลไปสำรวจนะครับ เดี๋ยวเราใช้รถสำรวจคันนี้ไปแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปทางนี้แล้วกัน โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็นภารกิจไต่เขา น่าจะยากพอตัว วิ่งออกขวาดีกว่า เราวิ่งมาทางนี้เนาะ ไต่มา ไต่มาเจอเขาหุบเขาตรงนี้ เจอตรงนี้ มาตรงนี้ ก็เลี้ยวออกมาทางขวา ลุยน้ำหน่อย เราดูว่าเราจะผ่านหลุมน้ำตรงนี้ไปได้ไหม ก็ไต่เขาทางนี้ ก็ค่อยมาเลี้ยวขวาเนี่ย อืม โอเค ไปกันครับ นักสำรวจ บรรยากาศเช้าๆนี่หมอกลง กิบล็อกออฟเวีย ดึงดึงดึง ดึงย่างเดียว เกี่ยว พลังขับสี่ ไปตามซอกเขาครับ มาดูกันว่า อี พี นี้ <laughs> ผม จะตกเขาหรือเปล่า <laughs> ไปไปไป เรื่อยๆค่อยๆไป เอออย่างน้อยข้างบนนี้ก็ยังมีไฟฟ้าให้ใช้ มีเสาไฟฟ้าแม่งแม่งก็ดีอืมมันเหมือนมันเหมือนได้ เขาว่าเขาว่าอะไรนะ <laughs> มันจะได้มีตัวดึงเวลาเราติดเนี่ยไปได้ ชิวๆถ้าทางที่ไม่ค่อยมีต้นไม้หรือว่า หรือว่าพวกเสาไฟฟ้าเนี่ยไปยาก แต่ห่วงตรงแม่น้ำเมื่อกี้นะที่ดูในแผนที่อ่ะ มันมันเหมือนจะเป็นแบบไม่มีอะไรให้ดึง ใช่ตรงนี้ไหมวะ เหยียบเต็มที่เหยียบสองแล้วกันแต่ติด โอเค ยังดีที่มี รากไม้อะไรไม้ต้นไม้ที่มันตาย ให้ดึง ขึ้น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 สิลูกพ่อ โอเคสวย อืม ป่าโคน เสียงกบ ร้อง เกลียวกราว เกียร์ต่ำขึ้นเขาแล้วกัน เดี๋ยวหลุดแหกโค้งมั่วซั่ว อืมอืม เศษหินเนี่ยที่หล่น มาจาก ผาตามเขาเยอะ รถเล็กๆอย่างเรานี่ไปยากลำบาก หลบหน่อย โอเค สวยๆ อืมทางขวาหน้าผานี่ น่ากลัวมาก อืมดูทางที่มันให้ไปสิ ไปไงวะเนี่ย ไต่ผาเหรอ จะบ้าตาย ภารกิจนี้ อืม งานหินอีกแล้ว วินขาดจะเป็นไงวะเนี่ย อืมแสงแดดแยงตา โอเค เลี้ยวซ้ายแล้วกัน อือหืออื้อหือเครียดเครียดเลยเครียดเลย เครียดเลย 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 เจ็ดเลย โอ้โห แม่ง ขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย เย็ดเด้ มันคืออะไร ขึ้นมาทำไม โอ้ ดู โอเคครับ <laughs> สำหรับพาร์ทนี้ผมก็ขอจบมันไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ รู้สึกลุ้นระทึกกันเหลือเกิน <laughs> วันให้ผมขึ้นมาทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มีเก้าอี้อยู่ตัวหนึ่ง ขึ้นมากินกาแฟบอก <laughs> โอเคครับผม ก็กราบขอบคุณนะครับ สำหรับทุกท่านที่อยู่เป็นกำลังใจด้วยกันจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี นะครับ สวัสดีครับ